สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษ ONET ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ ครั้งที่ 6 นั่นเองนะคะ กับพี่พลอยคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของ question formation หรือว่าการสร้างประโยคคำถามต่างๆ นั่นเองนะ แล้วก็ในส่วนของ conversation หรือบทสนทนานั่นเอง ในส่วนนี้นะคะ เราจะนำหลาย ๆ เรื่องที่เราเรียนกันมาใน 5 ครั้งที่แล้วเนี่ยมาประยุกต์ใช้เป็นเรื่องของ conversation มันจะเป็นบทความใน ONET ที่เหมือนกับว่าให้บทความเรามาอ่านใช่ไหมคะ แล้วก็จะให้เราค่อนข้างจะวิเคราะห์และหาคำตอบให้ได้ คราวนี้เราจะมาเรียนก่อนว่า เฮ้ย พวกคำถามเนี่ยมันมีโครงสร้างว่าอะไรบ้าง อาจจะเป็น WH question what where when why who whom how how many หลาย ๆ อย่างนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในครั้งนี้แล้วเนาะ แล้วตอนนี้นะคะ จะบอกว่าวันนี้มีข้อสอบค่อนข้างเยอะมากให้เราได้ฝึกทำนะคะ นั่นเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นในส่วนของ question formation หรือว่าการสร้างประโยคคำถามในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะโอเคมาเรามาดูกันเลยเนาะ การสร้างประโยคคำถามในภาษาอังกฤษ ทุกครั้งที่เวลาเราใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ เราจะมีทั้งในส่วนของคำถาม แล้วก็บทสนทนาคำตอบทั่วๆไปถูกปะคราวนี้นะคะ ในส่วนของพวก ONET เนี่ยมันจะมีพวกเรื่องบทสนทนา มีพวกคำถามคำตอบค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นในการทำโจทย์ทุกครั้งมันต้องมีการถามคำถามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องสามารถที่จะรู้ว่าคำถามนี้เขาหมายถึงอะไร และมีแนวทางการตอบอย่างไรนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกก่อนละกัน yes no question นี่ yes no question คืออะไรคะเด็กๆ yes แปลว่าอะไรคะ ใช่ใช่ปะ no ก็แปลว่าไม่ question ก็คำถามนะคะ คือคำถามที่ตอบว่า yes or no นะคะ นี่ไงเขาบอกว่าประโยคคำถามนะคะ ที่ต้องการตอบว่าใช่คือ yes and ถ้าไม่ใช่ล่ะก็ตอบ no นะคะ คราวนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของวิธีการสร้างคำถามจากประโยคบอกเล่าเนาะ ดูจากตัวอย่างเลยนะ ตัวอย่างเขาบอกว่า Mali is a diligent student อันนี้เป็นประโยคอะไรคะ อันนี้คือประโยคบอกเล่าถูกปะอันแรกคือประโยคบอกเล่า คราวนี้เขาบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามเนี่ย เราจะต้องทำอย่างไรนั่นเองนะคะ ดูจากตรงนี้เห็นไหม verb แท้คือ is ใช่ไหมคะ ในการใช้ประโยคคำถาม yes no question เนี่ย เราจะเอาตัว verb แท้ของมันมาไว้ข้างหน้าเลย มันจะกลายเป็น is Mali a diligent student เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนมาเป็น is Mali อย่างนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าตรงนี้ใช้ verb to be เลยนะคะ เพราะว่านี้เป็น verb to be หรือเป็น verb แท้เลย แต่ถ้า Verb to be ไม่ได้มีตัวเดียวเนี่ย มันจะมี helping verb หรือแปลว่า verb ช่วยนั่นแหละนำหน้าประโยคด้วยนะคะ อันนี้ในกรณีที่เป็น verb to be แท้นะคะ เราสามารถตอบได้เลย เป็น verb to be ก็คืออะไรบ้าง มี is, am, are, was, were is, am, are นี่คือเป็นยังไงคะ เป็น present ส่วน was, were นี่เป็น past เนาะ เป็นในส่วนรูปของอดีตนั่นเองนะคะโอเค คราวนี้เขาบอกว่าถ้าสมมติในกรณีที่ไม่มี helping verb หรือไม่มี verb ช่วย ไม่มี verb ช่วยนะคะ ถ้าไม่มี verb ช่วยเนี่ย เขาให้ดูจาก verb หลักว่าเป็น tense อะไร ถ้าเป็น present นะคะ เราจะเติมว่า do หรือ does เพื่อตรงนี้มันจะกลายเป็น verb ช่วยของเราไปเลยเนาะ อย่างเช่น ดูจากตัวอย่างนะคะ Sandy walks to school every day. Sandy walks to school every day เห็นไหมว่าในส่วนนี้มี verb ไอ้นี่ไหม verb to be ป่ะ มันไม่มี verb to be ถูกไหมคะ ในเมื่อมันไม่มี verb to be ปุ๊บ เราก็เลยจะต้องใส่เจ้า helping verb หรือ verb ช่วยเข้ามา มีแค่ walk ไม่มี verb to be เราจำเป็นต้องใช้ does เพราะว่าอะไร กรณีแน่นอนว่า every day มันเป็น present tense ใช่ไหมคะ แล้วจาก walk ตัวเนี้ย ชัดเลยว่ามันคือ เป็นยังไงคะ ประธานเป็นยังไง ประธานคนเดียวใช้ do หรือ does ประธานคนเดียวก็ต้องใช้ does ใช่ไหมคะ มันก็เลยเป็น Does Sandy walk to school every day? อันนี้เรามาดูตรงนี้หน่อย ในเมื่อเราใช้ verb ช่วยตรงเนี้ยเป็น does แล้ว เห็น es ตรงนี้ไหม มันก็มาจาก walk ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นพอเป็นในประโยคคำถามนะคะ verb ในประโยคคำถามเราจะไม่เปลี่ยนรูป เราจะใช้ walk ปกติเลย มันก็เลยเป็น Does Sandy walk to school every day? อย่าลืมใส่ question mark ให้เขาด้วย โอเคเปล่า พอเข้าใจไหมเอ่ย อ่ะมาลองอีกสักหน่อย มาทางขวามือนะคะ Molly has finished her homework. อันนี้เป็นยังไงคะ มันมี verb to be ไหม มันก็ไม่มีหรอก แต่มันมี has ตัวเนี้ย ซึ่งมันอยู่ในส่วนของ perfect เนาะ มันถือว่าเป็น verb helping verb เหมือนกันอย่างหนึ่งที่เราสามารถนำเจ้า has เนี่ยมาถามเป็น yes no question ได้เลย Molly has finished her homework ก็กลายเป็น Has Molly finished her homework? อันนี้นะคะ verb ของเราดึงมาเลย เพราะว่ามันจะเป็นในรูปที่มันเป็น perfect แต่ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย มันเป็น present ตรงนี้มี es แล้วตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะ ก็จะเป็นเวลาตอบอย่างเงี้ยเขาจะตอบว่าอะไรเอ่ย Yes. มารีเป็นผู้หญิงก็ Yes, she has. แต่ถ้าตอบว่า no ล่ะ มันก็จะเป็น No she อะไรคะ She has not หรือ she hasn't?
ถ้าตัวนี้ล่ะ เป็น yes comma นะ she โทษทีอันนี้ลืม comma ก็เป็นอะไรคะ no she isn't มาแต่ถ้าเป็นกรณีแซนดี้ล่ะ จะตอบว่าอะไรดีคะ มันก็จะเป็น yes she does แต่เป็น no she doesn't เห็นปะเหมือนกับว่าขึ้นต้นประโยคเขาถามยังไง เราเอาตัวเน้นของตัวเขาเนี่ยมาเป็นประโยคในการตอบคำถาม yes no question เห็นไหมมันจะไม่ยากเลย ทุกครั้งต้องมีจบประโยคนะคะ มีจุด full stop นะ โอเคไหมอ่ะ มาดูกรณีนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็น past ให้เติม did แล้วเปลี่ยนเป็น verb หลัก ก็คือเป็น infinitive ที่ไม่เปลี่ยนรูปนั่นแหละ เช่น ประโยคให้มาว่า I went to the zoo yesterday เห็นไหมรูปอดีตแน่นอนว่าเป็นอดีตแน่นอนนะคะ เราจะใช้จาก does เมื่อกี้ใช่ไหมกลายเป็น did แทน did you went ตรงนี้เราจะไม่เป็น did you went นะคะ เพราะว่าเราได้ใส่อดีตของมันในส่วนของ did ไปแล้ว เราจะเป็น did you go to the zoo yesterday นะคะแล้วก็ใส่คอมมาให้เขาด้วย ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ในส่วนของประโยคคำถาม yes no question ลองจดไปแล้วลองดูนะคะ อันนี้นิดนึงว่า auxiliary verb or helping verb นะคะ ก็คือ verb ช่วยนั่นแหละ พวก do does have has will can may might พวกนี้มันถือว่าเป็น helping verb หมดเลย ตรงนี้ถ้าเป็นกรณีข้ออื่นจะมี can มี will มี would มีอะไรมาแทนก็ได้ เวลาตอบแล้วก็ตอบเป็น yes he can yes he might อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกันในส่วนของ question tag คราวนี้เรามาดูว่า เฮ้ย question tag เนี่ยมันคืออะไร เขาบอกว่า question tag นะคะ มันจะเป็นวิธีการสร้างประโยคที่คล้ายกับ yes no question แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับถามกลับว่าใช่ปะเฮ้ยเธอชอบอย่างนี้ ใช่ปะอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าจะเป็นแท็กข้างหลังนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคข้างหลังข้างประโยคหน้านะคะ เป็นประโยคบอกเล่า ข้างหลังจะต้องเป็นปฏิเสธ อันนี้เป็นรูปแบบของภาษาอังกฤษนะคะ แบบย่อๆ มาดูกันเช่นเขาถามว่า John works at the zoo อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเห็นปะแล้วถามทำให้มันเป็นประโยคคำถามโดยถามว่า doesn't he ประมาณว่า จอห์นทำงานที่สวนสัตว์ใช่ปะตอนแรกก็เหมือนกับว่าเป็นบอกเล่า แต่ถ้าให้เป็นคำถามโดยการที่เป็นปฏิเสธ เราจะไม่ใช้ does he แต่เราจะใช้ doesn't he แบบใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะออกแนวเป็นข้างหน้าเป็นบอกเล่า ข้างหลังจะเป็นประโยคปฏิเสธ นั่นเอง ก็คือเหมือนกับว่าเราจะใส่ประโยคคำถามธรรมดาข้างหน้า เราจะแบบไม่มาตั้งโจทย์ เฮ้ย did John work at the zoo? Does John work at the zoo? แต่เราจะเปลี่ยนเป็นบอกเล่าเป็น John works at the zoo, doesn't he? ใช้ doesn't เพราะว่าเป็นผู้ชายคนเดียว เนาะ พวกนี้นะคะ question tag มันจะประกอบด้วยประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธก็ได้ แต่ว่าเวลาต่อท้ายด้วยประโยคคำถามเนี่ย มันจะเป็นคำถามแบบย่อๆ อย่าง doesn't he เห็นปะ มันก็คือเหมือนกับว่าใช้เพื่อเน้นย้ำหรือขอความเห็นจากผู้ฟัง นิยมใช้ในภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียนนะคะ ในส่วนนี้เราจะไม่ค่อยใช้เป็นภาษาเขียน แต่เวลาพูดเป็นบทสนทนาอย่างเงี้ย เฮ้ยแกหรือไม่ใช่อย่างนั้นใช่ปะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ เหมือนกับเวลาเราถามเพื่อนๆอย่างเงี้ยเป็นภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียนนั่นเอง อ่ะคราวนี้มาดูสิ่งที่มันกลับกันนะคะ ก็คือถ้าเขาบอกว่าถ้าประโยคข้างหน้าเป็นปฏิเสธล่ะ ข้างหลังต้องเป็นบอกเล่าปะนั่นเองนะคะ อย่างเช่นข้างหน้าปุ๊บมี will not เป็น you won't go to party tonight, will you? เห็นปะข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังเป็นบอกเล่า กลายเป็นประโยคคำถามนะคะ คุณประมาณว่าถามว่า เธอจะไม่ไปปาร์ตี้ใช่ปะหรือจะไปประมาณนี้นะคะ มาดูรูปแบบประโยคสักหน่อยนะคะ attention แปลว่าสนใจนะคะ ให้ความสนใจหน่อยก็คืออย่างเช่นรูปประโยคมาปุ๊บ I am late อันนี้เป็นประโยคอะไรคะ ประโยคบอกเล่า คราวนี้ไอตัวเจ้า am เนี่ย เวลาเราทำให้ปฏิเสธ เราอันนี้มันจะมีรูปแบบที่ผิดกับถูกใช่ไหม มันจะมี am not I อย่างเงี้ย กรณีนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ เราจะใช้ให้มันเป็น verb ช่วยทั้งหมด เราจะไม่ใช้ verb to be นะคะ ดูรูปแบบที่ถูกต้อง am I not เป็นย้อนหลังอย่างเงี้ยไม่ได้ เหมือนอันนี้เห็นปะ works ไม่งั้นก็ต้องเป็น worksn't he แล้วสิ แต่เขาใช้เป็น verb ช่วยแทนเป็น doesn't he เห็นปะด้วยความที่ won't เนี้ยมาจาก will not will not มันเป็น verb ช่วยอยู่แล้ว ก็เลยเป็น verb ช่วย เพราะฉะนั้นอันนี้เห็นไหม I am late am not I ตรงนี้จำไว้นะคะ I จะเป็นกรณีที่เปลี่ยนเป็น aren't I aren't I นี้เป็นปฏิเสธ อันนี้เป็นบอกเล่า จะไม่เป็น am not I นะคะ เป็นกรณีหนึ่งนะคะที่เราจะไม่ใช้ ตรงนี้ต้องจำนิดหน่อยนะคะมาดูต่อมา Peter always has breakfast เขาบอกว่า Peter เนี่ยมักจะกินอาหารเช้านะคะ เราจะไม่ใช้ hasn't he แต่เราจะใช้ doesn't he เพราะว่าใช้เป็น verb ช่วยนะคะ เราจะไม่ใช้ตัวมันเอง อย่างเงี้ยผิด ต่อมา let's go to school now Don't we อันนี้เราอาจจะงงว่า อ้าว อันนี้ don't มันก็น่าจะเป็นรูปแบบที่ถูกต้องนี่คะ แต่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อันนี้มันอยู่ในเรื่องของรูปแบบการแปลความให้มันถูกต้องด้วยนะคะ เขาบอกว่าไปโรงเรียนกันเถอะเราตอนนี้ don't we อย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่ มันต้องเป็น shall we shall we แปลว่า พวกเราควรทำอย่างนั้นใช่ป่ะ shall มาจาก should แปลว่าควรจะ shall we อย่างนี้นะคะ Let's go to school now shall we มันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำใช่ไหม ประมาณนี้นะคะ โอเคเปล่า แต่ว่าใน ONET มันจะไม่ลึกมากนะคะ ให้เราจำแค่โครงสร้างหลักๆ อย่างเดียวก็พอว่า 1. ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นประโยคบอกเล่า ข้างหลังต้องเป็นปฏิเสธ แต่ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นปฏิเสธ ข้างหลังต้องเป็นบอกเล่านะคะ แค่ระวังในส่วนของการใช้ตัวคำถามข้างหลังให้มันถูกแค่นั้นเอง เนาะโอเคค่ะ
WH words. Who is it? What is this? When will you go? Where will you be? Why are you crying? What did you do that? Which one is it?